สกิดข่าวแปเรื่องของชาวบ้านหรืองานของเราแม่น้ำป่าสักเป็นแม่น้ำสาขาที่สำคัญสายหนึ่งของแม่น้ำเจ้าพระยามีต้นน้ำที่จังหวัดเลยไหลผ่านจังหวัดเพชรบูรณ์ลบบุรีสระบุรีบรรจบกับแม่น้ำเจ้าพระยาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยารวมความยาวประมาณ513กิโลเมตร มีพื้นที่ลุ่มน้ำประมาณ14,520ตารางกิโลเมตรสภาพปัญหาของพื้นที่บริเวณลุ่มน้ำป่าศักมักประสบกับการขาดแคลนน้ำใช้เพื่อการเกษตรและการอุปโภคบริโภคในช่วงฤดูแลงส่วนในช่วงฤดูฝนน้ำในแม่น้ำป่าศักซึ่งมีปริมาณน้ำมากก็จะเป็นสาเหตุที่ทําให้เกิดอุทกภัยในพื้นที่บริเวณลุ่มน้ําป่าศักและลุ่มน้ําเจ้าพระยาต่อล่างทั้งหมด จึงเป็นปัญหาสำคัญที่สะสมมาตั้งแต่อดีตและนับวันจะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงมีพระราชดำริเมื่อวันที่19กุมภาพันธ์พุทธศักราช2532ให้กรมชลประทานศึกษาความเหมาะสมของโครงการพัฒนาลุ่มน้ำป่าสักอย่างเร่งด่วนเพื่อแก้ไขปัญหาความทุกข์ยากเดือดร้อนของรัษฎร จากการขาดแคลนน้ําและอุทกภัยรวมทั้งอานวยประโยชน์ตามความต้องการใช้น้ําในด้านต่างๆที่นับวันจะเพิ่มขึ้นทั้งในบริเวณพื้นที่ลุ่มน้ําป่าสักและลุ่มน้ำเจ้าพระยาต่อล่างที่สําคัญจะสามารถช่วยบรรเทาปัญหาน้ําท่วมในพื้นที่ลุ่มน้ําป่าสักตลอดจนบริเวณกรุงเทพมหานครและปริมณฑล โชลประธานได้รับสนองพระราชดำริโดยการศึกษาความเหมาะสมและผลกระทบสิ่งแวดล้อมของโครงการพร้อมทั้งสรุปแนวทางการดําเนินงานกําหนดแผนการแก้ไขผลกระทบและพัฒนาสิ่งแวดล้อมเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช2536ผลที่ได้จากการศึกษาความเหมาะสมของโครงการคือการก่อสร้างเขื่อนเก็บกับกน้ําป่าศักดิ์ที่บ้านแก่งเสือเต้นตําบลหนองบัวอําเภอพัฒนานิคมจังหวัดลบบุรี กรมชลประทานได้เริ่มงานก่อสร้างเขื่อนป่าศักชลสิทธิ์เมื่อวันที่สองธันวาคมพุทธศักราช2537กำหนดระยะเวลาการก่อสร้าง1,293วันประกอบด้วยงานก่อสร้างตัวเขื่อนลักษณะเป็นดินถมบดอัดแน่นยาว4,860เมตรสูง36.50เมตรบริเวณด้านเหนือและท้ายเขื่อนเรียงหินเป็นแนวยาวตลอดตัวเขื่อน ความจุอ่างเก็บน้ำประมาณ960ล้านลูกบาทเมตรที่ระดับบวก43.00เมตรเหนือระดับน้ำทะเลปานกลางที่บริเวณตัวคืนได้ก่อสร้างอาคารระบายน้ำลน้นมีลักษณะเป็นประตูระบายน้ำมี7ช่องกว้างช่องละ12.50เมตรสามารถระบายน้ำได้สูงสุดประมาณ3,900ลูกบาทเมตรต่อวินาที นอกจากนี้ยังได้ก่อสร้างอาคารท่อระบายน้ําลงลาน้ําเดิมเป็นท่อเหล็กเหนียวหุ้มด้วยคอนกรีตเสริมเหล็กเส้นผ่าศูนย์กลาง3.00เมตรมีประตูระบายน้ําชนิดแรงดันสูงสามารถระบายน้ําได้สูงสุดประมาณ80ลูกบาทเมตรต่ตอวินาทีและก่อสร้างอาคารท่อระบายน้ําฉุกเฉินเป็นท่อเหล็กเหนียวหุ้มด้วยคอนกรีตเสริมเหล็กเส้นผ่าศูนย์กลางท่อ3.00เมตร มีประตูระบายน้ำชนิดแรงดันสูงสามารถระบายน้ำได้สูงสุด65ลูกบาทเมตรต่อวินาทีนอกจากนี <they> ้ยัง <tutti> มีงานก่อสร้างที่ดำเนินไปพร้อมกับการสร้างตัวเขื่อนคืองานก่อสร้างคันกั้นน้ำโคกสลุงและคันกั้นน้ำท่าหลวงรวมความยาวประมาณ6กิโลเมตร เพื่อป้องกันหมู่บ้านบางส่วนของตำบลโคสลุงและตำบลท่าหลวงจากการถูกน้ำท่วมประมาณ2,355ครอบครัวงานก่อสร้างถนนรอบอ่างเก็บน้ำเพื่อกำหนดแนวเขตของอ่างเก็บน้ำและใช้เป็นเส้นทางสัญจรยาวประมาณ140กิโลเมตรและงานปรับปรุงแม่น้ำป่าสักด้านท้ายเขื่นเพื่อรองรับการระบายน้ำจากอาคารระบายน้ำลน้นยาวประมาณ8.5กิโลเมตร การสร้างคืนเก็บกักน้ําแม่น้ําป่าศักซึ่งเป็นหัวใจของโครงการพัฒนาลุ่มน้ําป่าศัก์อันเนื่องมาจากพระราชดำรินับเป็นโครงการชลประทานขนาดใหญ่ที่มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้าและอุทกภัยในบริเวณพื้นที่การเกษตรบริเวณลุ่มน้ําป่าศักและบริเวณพื้นที่ลุ่มน้ําเจ้าพระยาต่อล่างอย่างเร่งด่วนด้วยเหตุนี้กรมชลประทานจึงได้ดำเนินการก่อสร้างเอง โดยได้รับการสนับสนุนกำลังพลและกำลังเครื่องจกักรเครื่องมือช่างจากกองทัพบ,บกเข้าร่วมในการขุดและขนย้ายดินบริเวณบ่อดินการขุดร่องชักน้ำและบ่อพักน้ำการขุดเปิดหน้าดินบริเวณตัวเขื่อนดินการขุดลอกตะลิ่งแม่น้ำป่าสักและการก่อสร้างถนนรอบอ่างเก็บน้ำทำให้การก่อสร้างเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ดำเนินไปด้วยความราบรื่นและเสร็จทันตามแผนและเป้าหมายที่กำหนดไว้ งานก่อสร้างตัวเขื่อนปาศักชลสิทธิ์และอาคารประกอบได้ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องจูบจนวันที่15มิถุนายน2 5 4 1ซึ่งเป็นระยะเวลา1,293วันของการก่อสร้างเขื่อนป่าศักชลสิทธิ์ก็สามารถเริ่มเก็บกับกน้ำเป็นครั้งแรกและในวันนี้สมเด็จพระเทพรัตนาราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อพระศนิกรชาวป่าศัก โดยเสด็จพระราชดำเนินเป็นองค์ประธานในพิธีเริ่มการเก็บกักน้ําเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ณหัวงานเขื่อนป่าศักชลสิทธิ์จังหวัดลบบุรีนอกจากการก่อสร้างตัวเขื่อนแล้วยังได้มีการพัฒนาระบบทรัพยากรน้ําด้วยการติดตั้งโทรมาตรตั้งแต่ต้นน้ําป่าศักจนถึงตัวเขื่อนป่าศักจํานวน15แห่งเพื่อให้ทราบปริมาณน้ํา และคาดการปริมาณน้ำที่เขื่อนป่าสักได้ล่วงหน้าเพื่อประโยชน์ในการบริหารการจัดการน้ำในลุ่มน้ำป่าศักและลุ่มน้ำเจ้าพระยาได้ สร้างเขื่อนนั้นประโยชน์คือเพื่อการชลประทานเป็นสําคัญกรมชลประทานได้ก่อสร้างระบบชลประทานโดยได้รับน้าจากเขื่อนป่าศักดิ์ชลสิทธิ์เป็นโครงการเปิดใหม่สามโครงการคือโครงการสูบน้ําแก่งคอยบ้านหมอได้พื้นที่ชลประทาน8ปดหมื่นไร่โครงการสูบน้ำพัฒนานิคมได้พื้นที่ชลประทาน35,500ไร่โครงการสูบน้ำพัฒนานิคมแก่งคอย ได้พื้นที่ชลประทาน2,000 20, 0ไร่ทั้ง3โครงการจะเริ่มดำเนินการก่อสร้างในปี2,542การก่อสร้างโครงการพัฒนาลุ่มน้ำป่าศักอันเนื่อมาจากพระราชดำริซึ่งครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่จึงย่อมต้องมีผลกระทบเกิดขึ้นจากผลการศึกษาถึงผลกระทบสิ่งแวดล้อมพบว่ามีพื้นที่ต้องถูกน้ำท่วมรวม1 5 3 0 0ไร่ซึ่งเป็นพื้นที่ของรัษฎรที่ได้รับผลกระทบ จำนวน1500ไร่โดยอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอพัฒนานิคมอำเภอท่าหลวงอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลบบุรีและในเขตพื้นที่อำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีจำนวนครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบมีประมาณ7,700ครอบครัวนอกจากนี้ผลกระทบของโครงการยังรวมไปถึงด้านอื่นๆอ,อาทิทางหลวงจังหวัดช่วงชัยบาดานถึงตำบลลำสนธิและตำบลชัยบาดาล ถึงตะมดดนด่านขุนทดรวมระยะทางประมาณ8.3กิโลเมตรทางรถไฟสายตะวันออกเฉียงเหนือช่วงสถานีแก่งสือเต้นถึงสถานีสุรนารายระยะทางประมาณ25กิโลเมตรแหล่งโบราณคดีที่สำรวจพบ33แหล่งพื้นที่ป่าไม้ซึ่งไม่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจประมาณ17,663ไร่โรงเรียน13โรงวัด24แห่ง สถานีอนามัยสี่แห่งสถานีตำรวจหนึ่งแห่งและที่พักสายตรวจหนึ่งแห่งกรมชลประทานตระหนักถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นและต้องการให้เกิดความเดือดร้อนน้อยที่สุดจึงได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาทิ จังหวัดลบบุรีจังหวัดสระบุรีกรมศิลปากรกรมทางหลวงการรถไฟแห่งประเทศไทยกรมที่ดินสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรกรรมวางรูปแบบและแนวทางแก้ไขผลกระทบในด้านต่างๆโดยการแก้ไขผลกระทบด้านที่ดินและบ้านเรือนรัษฎรกรมชลประทานได้ดำเนินการร่วมกับจังหวัดลบบุรีจังหวัดสระบุรีกรมที่ดินและสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรกรรม เพื่อดําเนินการจัดหาที่ดินการจ่ายเงินค่าทดแทนทรัพย์สินรวมทั้งค่าชดเชยพิเศษแทนแปลงอพยพให้กับรัษดรที่ถูกผลกระทบจากการก่อสร้างซึ่งราคาที่ดินที่จ่ายทดแทนให้กับรัษดรผู้ได้รับผลกระทบมีราคาขั้นต่ำไร่ละ70,000บาทสําหรับที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์และราคาไร่ละ50,000บาทสําหรับที่ดินที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ส่วนราคาค่าชดเชยพิเศษแทนแปลงอพยพ รัฐบาลได้จ่ายค่าชดเชยให้ในราคาสูงสุดครอบครัวละ9 4 0 0 0 0บาทและราคาต่ำสุด1 7 0 0 0 0บาทเมื่อราษฎรผู้ได้รับผลกระทบจากการก่อสร้างโครงการได้รับเงินชดเชยค่าทดแทนทรัพย์สินและเงินค่าชดเชยพิเศษแทนแปลงอพยพแล้วส่วนใหญ่จะรวมกลุ่มกันจัดตั้งชุมชนใหม่ซึ่งอยู่ไม่ห่างไกลจากพื้นที่เดิมนักอาทิหมู่บ้านชัยบดานยุคใหม่หมู่บ้านใหม่ช้พัฒนา มเห,เหมู่บ้านกาญจนาพิเศษและหมู่บ้านเทิดพระเกียรติการจัดตั้งชุมชนใหม่จังหวัดและส่วนราชการที Target> ่เกี่ยวข้องได้ให้ความช่วยเหลือในด้านการจัดเตรียมแปลงอพยพรวมทั้งด้านโครงสร้างความจำเป็นของชีวิตพื้นฐานอาทิ สาธารณูปโภคสาธารณูปการได้แก่ไฟฟ้าถนนประปานอกจากนี้ยังได้จ่ายเงินชดเชยเพื่อก่อสร้างวัดโรงเรียนสถานีอนามัยสถานีตำรวจทดแทนของเดิมรวมถึงการสร้างทางรถไฟและทางหลวงใหม่พร้อมทั้งได้มีการเสริมถนนให้เป็นบางช่วงรัศดรที่ต้องอพยพไปอยู่ในชุมชนแห่งใหม่มีสิ่งสำคัญที่รัฐบาลต้องคำนึงคือการมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จึงได้มีการส่งเสริมการพัฒนาอาชีพให้กับรัษฎรทั้งทางด้านการประมงการประสุสัตว์และอาชีพเสริมที่สามารถทำรายได้เพิ่มให้แก่ครอบครัวรัษฎรส่วนใหญ่ได้เริ่มมองเห็นภาพในอนาคตว่าพวกเขาจะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นซึ่งสิ่งเหล่านี้ได้สร้างความพึงพอใจให้กับครอบครัวที่สามารถสร้างความสุขสบายให้กับสมาชิกของครอบครัวในบ้านใหม่ได้ และเมื่อคืนป่าศักดิ์ชิทธิ์ก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์สามารถเก็บกักน้ําและส่งน้ําไปสู่พื้นที่พ่อปลูกของเกษตรกรได้แล้วความอุดมสมบูรณ์ของพืชผลทางก,การเกษตรย่อมบังเกิดขึ้นในพื้นที่ชลรประทานที่เปิดใหม่ประมาณ135,500ไร่และพื้นที่พ่อปลูกในเขตลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างอีก2.2ล้านไร่ทําให้นับแต่น,นี้ต่อไปรัศดรที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ลุ่มน้ําป่าศักดิ์และลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่าง จะไม่ประสบกับปัญหาการขาดแคลนน้ำรวมทั้งปัญหาอุทกภัยอย่างรุนแรงอีกต่อไป